ทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมีโอกาสพาทุกคนมา รู้จักกับเพื่อนผมคนหนึ่งและก็เป็นกลุ่มเพื่อนๆนะครับที่เขามีใจรักในการ ที่จะผลิตหนังขึ้นมาเรื่องหนึ่งคือความฝันของพวกเขาคืออยากมีหนัง สักเรื่องหนึ่งแล้วก็มีโอกาสได้ฉายในโรงเดี๋ยววันนี้ผมเห็นความฝันเขาเป็นจริงแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู แล้วก็มารู้จักกับกลุ่มคนกลุ่มนี้กันดีกว่าเนาะผมว่ามันเท่ดีนะสำหรับการที่ ใครสักคนหนึ่งที่จะเดินตามความฝันที่ทั้งทั้งทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้จบมาทางด้านนี้ แต่ทำด้วยใจรักล้วนๆเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูความสำเร็จของเพื่อนผมคนนี้ดีกว่าว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ โหฝ่าฟันอะไรมาเยอะพอสมควรนะไปฮะเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศด้านในงานกันวันนี้เขาจะเปิดตัวหนังที่เขาสร้างกันมาวันนี้จะมีหนังสั้นสี่เรื่องนะครับทุกคนไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะเขาใช้เวลาทำกันเป็นปีเหมือนกันครับวันนี้ก็มีโอกาสฉายที่หอภาพยนตร์อาตรงศาลายาสายพุทธมณฑลสายห้านะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในงานกันดีกว่าครับไป
สวัสดีครับ
โอ้โห
ขอบคุณมาก
เนี่ยมาเจอ
พี่เอ้ย
นี่ไงโหสำเร็จแล้วนะวันนี้
มีอาการแบบ
ตื่นเต้นใช่ไหม
ไม่ไม่มันฝนมันตกก็เลยวุ่นวายไปหน่อยโอเค
อ๋อ ฟ้าฟ้าเปิดแล้วฟ้าเปิดแล้วโอเครับแขก
เดี๋ยวมาคุยด้วยมาคุยด้วย
ก็คนเมื่อกี้ครับที่เป็นเพื่อนที่ผมบอกนะก็เป็นเพื่อนที่ทำ YouTube ด้วยกันเนี่ยแหละครับแล้วทำไปทำมาไม่รู้จับพลัดจับผลูยังไงถึงได้มา เริ่มทำหนังสั้นก็วันนี้เพื่อนเปิดตัวหนังก็ขอมาดูซะหน่อย มาให้กำลังใจครับนี่ก็มีหลายตอนนี้ทีมงานก็เตรียม จัดงานเลยครับทุกคนเนี่ย ที่นี่จะใช้ชื่อว่าค่ายดาราบางกอกฟิล์มนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูผลงานหนังกันดีกว่าวันนี้ แบงค์วันนี้เราได้ดูกี่เรื่องนะสี่เรื่องเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
หนังสั้นสี่เรื่องเนาะโอเควันนี้ก็แบงค์นะครับช่องเจี๊ยบป้าตาอ่วยจำได้
สวัสดีครับ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวป้าตาอวย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูผลงานกัน
ได้ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ครับ
ขอบคุณครับคือมันอยู่แถวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยเซตเดียวเดี๋ยวถ้าจะกลับ
ดีสาม
ได้ครับ
อ่าโอเค
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะ
ได้ครับ
เนี่ยครับทุกคนมันก็คือ ความฝันของคนกลุ่มหนึ่งนะผมรู้สึกเออก็ตื่นเต้นแทนพวกเขาตอนนี้ก็คนด้านในก็เริ่มมาดูกันแล้วครับก็ก็จะเป็นพวก แขกที่เชิญเชิญมานะครับคนที่รู้จักอะไรเงี้ยเขาจะมาให้กำลังใจกัน ผมก็ตื่นเต้นแทนเขาเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใน โรงในห้องผมไม่แน่ใจว่าจะถ่ายได้ไหมนะถ้าถ่ายไม่ได้ไงเดี๋ยวมาเล่าบรรยากาศให้ฟังแต่คิดว่าน่าจะถ่ายได้นะแต่ก็ไม่ชัวร์เดี๋ยวเราไปดู ไปดูสถานการณ์ข้างในดีกว่าว่าจะเป็นไงครับไป ไปครับทุกคนเดี๋ยวพาเข้าไปดู บรรยากาศในโรงหนัง นี่ฟิล ประมาณนี้เลย
เอาไหม เดี๋ยวพี่
เชิญเลยครับ
ดูตามตั๋วได้เลยนะครับผมนะฮะตามแถวนั่งนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆครับให้เกียรติกับค่ายดาราบางกอกฟิล์มนะฮะ
อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นแม่งานอีกคนนะครับทุกคนเป็นไงตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้นมากนี่จำสคริปต์ตัวเองไม่ได้ ถ้าพูดผิดพูดถูกขออภัย
เดี๋ยวเรารอดูบรรยากาศกันทุกคนเนี่ยตอนนี้แม่งานทุกคนตื่นเต้นมากเลยแล้วทุกคนเตรียมดูผลงานที่พวกเขาตั้งใจทำกันมานะ ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับทุกคนอีกประมาณน่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้เขาก็จะเริ่มฉายหนัง ตอนนี้ยังพอถ่ายได้อะไรได้เมื่อกี้ถามแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยว
คือภาพตัวอย่างหนังที่ทางค่ายดาราบางกอกฟิล์ม
เดี๋ยวจะมีกิจกรรมมีอะไรตรงนี้เราจะถ่ายเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูได้
นะฮะอันนี้บรรยากาศเป็นกันเองนะครับสบายๆนะครับ ก่อนที่เราจะชมภาพยนตร์เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่า หลายท่านคงอยากจะทราบที่มาที่ไปจากปากของ เจ้าของค่ายได้ไหมครับ
ครับผม
จะเรียกว่าเจ้าของค่ายได้ไหมครับ
ก็ได้ ได้มาคุยกับทั้งสองท่านนะครับทั้งครูโอและครูวีว่า เออ อย่างครูจุกเนี่ยก็จะมีความชำนาญด้านการแสดงอะไรต่าง
น้องเก่าครับ น้องแตงโมค่ะ
ๆน้องโฟโต้เนี่ย ผมแบบเขาบอกนะประทับใจเด็กคนนี้มากเพราะอะไรไหม
ยังไงเพราะ
เพราะว่าครั้งแรกที่เขามาเขามาคนเดียวนะเดินเข้ามาในในในคลาสรูม
ครับ
แล้วก็มอง มาใครวะ <laughs> บอกหนูมาใครลูกบอกผมมาคนเดียวอ่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่เราทำงาน
ผม นายประพังกรเจริญทวีแก้วครับ ชื่อเล่นสปายครับผม
สปาย
มาเรียนรุ่นที่อะไหรลูก
รุ่นที่แปดครับ
รุ่นที่สี่
รุ่นที่สี่ครับ
นะคะชื่อเล่นชื่อรีเบลค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนางเอก เอ็ม วี ของสปายนะครับเพลงอะไรหนู
ใช่ค่ะ เพลงแผลสดแล้วก็อ่าอีกเพลงเพลงละลายค่ะ
และจากวันนั้นเราจึงเข้าใจ
ใช่เป็นดาราให้เห็นแล้วด้วยอยู่เบื้องหลัง
เขาแต่แรก
รุ่นแรก
เขาไม่ได้กินใจ
ทุกท่านนะครับแขก วี ไอ พี นะครับที่มาเป็นเกียรติให้กับค่ายดาราบางกอกฟิล์มนะครับป้าแมวดาวพระศุกร์นะครับคุณจุกขอบพระคุณมากเลยครับที่เป็นเกียรติมากเลยครับมาในงานแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะฮะทีมงานทุกท่านแล้วก็นักแสดงนักเรียนการแสดงทุกท่านนะครับที่มากันในวันนี้กราบขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
เรื่อยๆจากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นจากรุ่นหนึ่งถึงรุ่นสี่เนี่ยผมบอกจริงว่าผมเคลิ้มตามไปตลอดเลยดูแล้วอารมณ์ร่วมแล้วก็มีแบบว่านะฮะทั้งซึ้งทั้งลูกเล่นทั้งอะไร
ก็นี่คือบรรยากาศหลังจากที่หนังฉายเสร็จนะครับทุกคน
มันมันเรียนแบบ ครับ
รู้สึกรู้สึกว่าแบบเออเรียกอะไรดีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วยังไงขอให้กำลังใจนะครับ
เราเราได้เห็นความฝันของคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ได้ทำในสิ่งที่รักอะก็
ใจขอให้พัฒนา
เนี่ยเราก็มาเจอกับพวกทีมงานก่อนเลยครับวันนี้ที่เมื่อกี้เราเข้าไปดูหนังมาแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในทีมงาน
ครับผม
แบงค์เล่นด้วยไหมเมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆอยู่นะมีอยู่เรื่องนึงเนาะ
มีมีมีฉากนะครับเล่นด้วยครับ
ฉาก
แบงค์เล่น
ตุ๊กตาเรื่องอะไรนะ
เรื่องเอ่อสะบัดนยะเป็นคนที่เดินผ่านมาแล้ว
แล้วก็เดินผ่านไป
เขามาถามว่ารู้จักร้านทำผมนี้ไหมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วอ๋อเรานึกออกแล้วนึกออกแล้วทางกัน
อ่าใช่
ที่หาตามหาพ่อ
อ่าครับ
อ๋อ
อะไร
เออ
อันนี้อะไรครับ
แบงค์เนี่ยเขาเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นทีมถ่ายเป็นหลักเลย
อ่า
อ่า
แล้วก็เป็นสาย
ครับผม
production ไอเราก็เป็นสายมือถือจ้ะ
ครับ
อ่า
ก็ต้องเรียนรู้จากเขาซึมซับจากเขาดูดวิชาจากเขา
อ่า ครับ อ่าผมมาเรียนรู้จากพี่
เอ่อ ต่างคนต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่งดีมาก
เออ
อยากถามว่าเนี่ยมาถึงจุดนี้แล้วตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้รู้สึกยังไงบ้างเนี่ยวันนี้ผลงานออกมาแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึก
อืม
อย่างแรกรู้สึกเหนื่อย
โอ้โหอันนี้ทำคนเดียว
แต่แต่แต่ว่าหนึ่งผ่านประมาณปีครึ่งนะ
ครับ
ปีครึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเราทำอะไรหลายอย่างมากก็คือมันต้องมีเวิร์กช็อป
ใช่
อืมอืม
อ่ามีเวิร์กช็อป
ใช่
ห้องเรียนการแสดง
อืม
แล้วก็มีหนังสั้นผมรู้รู้สึกว่ามันปีครึ่งมันนานมากอะแต่ว่าพอผลที่ออกมาอย่างที่บอกว่ามันก็มีแผลเยอะนะซึ่ง
เออ
เราถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปพอเรื่องที่หนึ่งสองสามเราใช้มือถือหมดเลย
อ่า
อ่า
เรื่องที่สี่กูจุบว่าเฮ้ยเดี๋ยวเผื่อเราทำซีรีส์ซีรีส์เฮ้ยฟ้า
เรื่องสี่
อ่า
<laughs> เข้าไปอีกคน
อ่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งคน
เนี่ยโอเค
อ่านี่ครับ
เรื่องที่เรื่องที่สี่ก็คือฟ้ากับแบงค์เนี่ยเขาก็มีกล้องคนละรุ่นคนละตัวคนละ
อ่าช่วยกันช่วยกัน
อ่าอ่า
ยี่ห้อแล้วเราก็แบ่ง unit ถ่ายเพราะว่า
อ่า
มันเยอะมากเนาะสีมันก็ต่างกัน depth ก็ต่างกันทีนี้มันก็มีบางช็อตที่เราก็ต้องใช้มือถือด้วยสี่เรื่องเนี่ยมือถือ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ่ายกล้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าตัดต่อเนี่ยมือถือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
แต่ก็รู้แล้วมันมีข้อจำกัดหลายอย่างแต่นี่มุมภาพเทพมาก
อ่า
อันนี้ช็อตต่อสู้ผมยังรู้สึกมันเลย
ต่อสู้มันเนี่ย
แต่บอกว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมาก
ก็เดี๋ยวผมรอบทที่มีฉากเรื่องไหนที่มีปั้มนางเอกเดี๋ยวผมจะมาเข้ามาด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด
ตัวนี้ขอมาหลายวัน
เดี๋ยวจัดให้
เออบอกว่าวันนี้ทำหนังรุ่นหนึ่งตัวบอกเมื่อไหร่ไม่ชักป้าก็ชวนผมด้วย
โอเคได้เลยเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวถามคุณจุกถามคุณจุก
จัดให้จัดให้
โอเค
โอเค
ได้ได้ได้
ก็เดี๋ยวให้ฝากผลงานกันนิดนึงว่าติดตามต่อได้ที่ไหนเนี่ย
ฝากผลงาน อ่ะเอาสองคนนี้ก่อนสองคนนี้พูดน้อยอยู่ผมพูดเยอะ
อ่าถ้ายังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ผมกำลังจะมีทำหนังใหญ่อยู่นะครับ อ่าขออุบไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็นเรื่องอะไรแต่ว่าเดี๋ยวจะได้ฉายตอนนี้คือทางโรงภาพยนตร์ของทาง เอ วี พี เขาก็รอแล้วว่าจะให้เราเริ่มผลิต
โอเคอ่ะแบงค์แบงค์แบงค์
ครับก็ไม่มีอะไรมากก็ ติดตามดาราบางกอกฟิล์มดีกว่า
โอ้ยขอบคุณมากเลย
เพราะว่าตอนเนี้ยก็จะมีหนังอาจจะมีอนาคตอาจจะมีหนังมาให้ทำอีก
เออ
ก็เราจะมาช่วยกันอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เพื่อให้หนังมันมีคุณภาพจากเล็กๆไปสู่ใหญ่ๆแล้วสู่สายตาของผู้ชม
แบงค์นี่ก็พูดซึ้งได้นะช่อง YouTube ช่องอะไรนะ
นะ
เจี๊ยบป้าตาอวยแต่ว่าตอนนี้ไม่เจี๊ยบแล้ว
ช่อง ผมไม่ใช่แล้วตามได้ที่ช่อง YouTube และ Facebook
อ่า
ดาราบางกอกฟิล์มสั้นๆง่ายๆตามได้เลยขอบคุณมากครับ
โอเค ก็ติดตามพวกเขาได้เลยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็คงลากันเพียงเท่านี้ครับแล้วมีโอกาสหน้าเดี๋ยวดูผลงานเขาเต็มๆกันอีกทีหนึ่งทุกคน แล้วสำหรับหนังที่ผมได้ดูวันนี้ทุกคนยังไม่ได้เห็นนะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่
YouTube
YouTube ช่องดาราบางกอกฟิล์มเลยเนาะ
ครับ
โอเคครับไว้เจอกันสำหรับคลิปนี้
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ไปแล้วบ๊ายบายคร
ขัอบคุณครับขอบคุณครับ
บ